บทที่ สี่สิบ ศัตรูหัวใจของนับดาว หลังจากจูบอีกฝ่ายจนปากเจอ หมายถึงเธอนี่แหละเจอ พี่เดือนเองก็เจอ สรุปแล้ว คนทั้งคู่ปากเจอ พี่เดือนก็หาจังหวะแล้วผลักตัวนับดาวออก วิ่งหนีขึ้นไป หยิบผ้าเช็ดตัวมาให้ คนทั้งสองจึงเดินกลับมาที่เรือนพัก เจอหมอกิ่งที่กำลังนั่งรอที่ชิงช้าใต้ต้นมะม่วง เมื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย เราจึงลงมาคุยกับหมอกิ่ง สวัสดีค่ะหมอกิ่ง สวัสดีค่ะพี่เดือน ไม่เจอกันนานเลยนะคะ แพทย์หญิงกิ่งฉัตรธารา ลูกสาวของพลโทกรเดชธารา หลังจากจบแพทย์เฉพาะทางก็มาทำงานอาสาที่ค่ายปลายฟ้า หมอกิ่งอยากจะเอาดีทางด้านการเมือง ดังนั้นจึงต้องมาหางานเพื่อหาผลงานเสียก่อน ครูเดือนรับหมอกิ่งเอาไว้ในทันทีที่เธอมาสมัคร อีกฝ่ายดูแลหมอกิ่งทุกอย่าง อาหารการกิน ที่อยู่ ที่หลับที่นอน คอยเป็นที่ปรึกษาให้หมอกิ่งผ่านความยากลำบากมาได้ แล้วสุดท้ายความใกล้ชิดก็ทำให้ คุณหมอตกหลุมรักแม่ครูเดือนของชาวบ้าน อ๋อค่ะ กลับมาครั้งนี้ก็ว่าจะมาลานะคะ พอดีพี่จะย้ายไปอยู่ต่างประเทศ หมอกิ่งได้ยินข่าวมาบ้างแล้ว หากแต่พอมาได้ฟังจากปากของครูสาว คุณหมอก็รู้สึกเหมือนใจมันโหวงเหวง นี่ว่าปลายเดือนจากดอยไปนาน มาคราวนี้ยังจะมาลาไปอยู่ที่อื่นอีก นี่แฟนของพี่เองค่ะ ชื่อคุณนับดาว ยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณหมอ นับดาวยิ้มมุมปาก นี่ก็อีกคนสินะ ที่ติดใจแม่สาวพราวเสน่ห์ คิดมันแล้วมันน่าจับมากลืนลงท้องนัก พี่เดือนนะพี่เดือน เป็นบุญของนับดาวหรือเปล่า ที่อีกคนรอดพ้นใครต่อใครมาได้ คุณหมอเอ่ย คุณทหารเอ่ย ไหนจะคนอื่นๆอีก ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ ทานข้าวกันหรือยังคะ หมอกิ่งได้ยินหมวดอ๋องเล่าว่า พี่เดือนกลับมา แถมยังพาแฟนคนสวยมาด้วย ตอนแรกนึกว่าหมวดอ๋องโกหก หมอกิ่งก็เลยจะมาดูด้วยตาตัวเอง พอมาเห็นอย่างนี้ก็ต้องบอกเลยว่า คนทั้งสองไม่เหมาะสมกันสักนิด หมอกิ่งไม่ดีตรงไหน แล้วใหญ่คุณหนูนับดาวลูกท่านนฤทธิ์ดีกว่าตรงไหนไม่ทราบ กิ่งทำอาหารมาให้กินด้วยนะคะพี่เดือน ว่าแล้วคุณหมอสาวก็ชูปิ่นโตของตนเองขึ้น แต่ก่อนชอบมาฝากท้องกับพี่เดือนตลอด จนกระทั่งพี่เดือนสอนทำอาหารจึงทำเป็นบ้าง เห็นว่าวันนี้อีกคนกลับมา ก็เลยตั้งใจทำอาหารมาต้อนรับ ถึงแม้ชาวบ้านจะเตรียมสำรับกับข้าวมาให้อีกฝ่ายแล้วก็ตาม อ๋อ ค่ะ งั้นเชิญบนบ้านเลยค่ะหมอกิ่ง ปลายเดือนรับรู้ได้ถึงกระแสอำมหิตของคุณนับดาว แต่จะให้ทำยังไงล่ะ ไล่หมอกิ่งกลับอย่างนั้นหรอ เธอเดินนำขึ้นบ้านไปก่อน ตามด้วยคุณนับ แล้วก็เป็นหมอกิ่ง คนทั้งสามนั่งตั้งวงร่วมรับประทานอาหารกัน เป็นนับดาวที่กินอาหารพวกนี้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เนื่องจากว่ามันหน้าตาแปลกๆ คุณนับทานได้หรือเปล่าคะ ถ้าไม่ได้ เดี๋ยวฉันจะไปเจียวไข่ให้ สายตายิ้มเยาะของกิ่งเกิดขึ้น อะไรกัน ยายคุณหนูอ่อนด้อยชะมัดเลย ไม่เป็นไรค่ะ กินได้ นับดาววางฟอร์ม โอเค ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนไม่เรื่องมาก กินอาหารข้างทางได้สบาย หากแต่อาหารพื้นบ้านพวกนี้ มันก็ชวนทำให้นับดาวคิดถึงหน้าตาของสัตว์เหล่านั้นเหลือเกิน กบทอดกระเทียม ผัดฉ่ากบ ผัดเผ็ดงูเห่า บาไปแล้ว ส่วนของยายคุณหมอกิ่ง ก็ยำไข่มดแดง ไข่เจียวไข่มดแดง แล้วนับดาวเคยกินของพวกนี้เสียที่ไหนกันเล่า คุณนับกินไม่ไหวหรอกค่ะ เดี๋ยวพี่ไปทำให้ใหม่ดีกว่า ปลายเดือนเองก็เพิ่งเห็นเมนูอาหาร คงไม่ใช่อาหารของโรงครัว หากแต่เป็นกับแกล้มของชาวบ้านมากกว่า ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวกิ่งไปเจียวไข่ให้ดีกว่า สงสัยคุณนับดาวจะทานของพวกนี้ไม่ได้ หมอกิ่งหันไปสบตากับนับดาว เหมือนทำท่าทางจะเยาะเย้ยอีกฝ่าย ว่าแล้วก็ตักผัดฉ่ากบลงบนจานข้าวของตัวเอง แล้วคุณหมอสาวก็เคี้ยวอย่างน่าชื่นตาบาน กบน่ะ กิ่งกินได้ แต่งูคุณหมอไม่กินเหมือนกัน ฉันก็กินได้ค่ะ นับดาวว่าแล้วตักกบทอดกระเทียมลงบนจานของตัวเองบ้าง คลุกข้าวแล้วตักเข้าปาก นับดาวนึกถึงสภาพใบหน้าของมัน ก่อนจะพยายามเคี้ยว แล้วกระเดือกมันลงไป อยากจะร้องไห้ แต่ไม่อยากจะเสียหน้า ไข่มดแดงก็น่าจะอร่อยนะคะ นับดาวตักยำไข่มดแดงแล้วส่งเข้าปากของตน คิดถึงฝีมือคุณหญิงแม่เหลือเกิน เคี้ยวไปก็จะอ้วกไป เหมือนกำลังกินหนอนอยู่เลย อ้อ หรอคะ งั้นกินเยอะๆเลยนะคะ คุณนับดาว หมอกิ่งตักลงจานให้กับคนรักของปลายเดือน ไข่มดแดงชาวบ้านเอามาฝาก หมอกิ่งเองก็ไม่ค่อยได้เข้าเมืองเท่าไหร่นัก ตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวกับอาหารป่าได้บ้างแล้ว ขอบคุณนะคะคุณหมอ งั้นคุณหมอก็กินเยอะๆด้วยสิคะ ว่าแล้วนับดาวก็ตักผัดเผ็ดงูเห่าให้กับหมอกิ่ง นับดาวไม่เห็นว่าอีกคนจะกินจานนี้ สงสัยจะไม่กินงู งั้นคุณนับดาวก็กินด้วยสิคะ หมอกิ่งเองก็ไม่ยอมเช่นกัน ตักผัดเผ็ดงูลงไปบนจานข้าวของนับดาว นับดาวเห็นดังนั้น ก็ได้แต่กลืนน้ำลายเหนียวลงคอ งั้น กินพร้อมกันสิคะคุณหมอ นับดาวว่าแล้วกลืนน้ำลายอีกครั้ง ไม่ใช่อยากอาหาร แต่เป็นอยากอาเจียนต่างหาก บ้าเอ้ย คราวหลังนับดาวต้องไปหัดกินของพวกนี้แล้ว ไม่อย่างนั้นปลายเดือนอาจจะมองว่า เธอไม่แมนพอที่จะเป็นผัว เราก็ดูปลายเดือนสิ ไม่ทุกข์ไม่ร้อน เอาแต่กินไม่ยอมหยุด แม่สาวชาวป่า กินง่ายอยู่ง่าย กินกบ กินงู กินเขียด กินแม้กระทั่งไข่มดแดง ในเมื่อนับดาวกับหมอกิ่ง ต่างฝ่ายต่างไม่ยอม คนทั้งสองเลยตักมันขึ้นมาพร้อมกัน แล้วส่งมันเข้าปาก ใบหน้าแสนสวยของลูกคุณหนูเหมือนคนกล้ำกลืนฝืนทน แค่คิดภาพงูเห่าแผ่แม่แบ้ เอ้ย แม่เบี้ย ก็รู้สึกไม่ไหวแล้ว พอเคี้ยวได้สองคำ ทั้งหมอกิ่งและนับดาว ก็ต่างพากันวิ่งไปอ้วกที่ข้างล่างของบ้าน หงำหงำ อู้หู อ่อนดอยทั้งสองคนเลยเนาะ เป็นปลายเดือนที่ตักผัดเผ็ดงูเห่าขึ้นมากิน ทำอย่างไรได้ ตอนแรกเธอก็อ้วกแบบพวกเขานั่นแหละ แต่พอกินไปนานๆมันก็ชิน ทิ้งนิสัยของคนเมืองเอาไว้ จากนั้นก็กลายเป็นคนป่า มีอะไรก็กินอันนั้น ไหวหรือเปล่าคะ เห็นหลายนาทีไม่ยักกะพากันขึ้นมา ปลายเดือนได้ยินแต่เสียงโอกอาก อาเจียนเหมือนคนท้อง ไหว <coughs> เดี๋ยวขึ้นไป เป็นนับดาวที่ตอบ จากนั้นก็โก่งคออาเจียนอีกครั้ง ส่วนคุณหมอกิ่งก็ไม่ต่างกัน ไอ้งูเนี่ย ทำใจกินมันไม่ลงสักที สรุปแล้ว มื้อค่ำปลายเดือนก็ต้องไปทำบะหมี่สำเร็จรูปมาให้คุณทั้งสองกิน แม่ครูนั่งมองลูกคุณหนูที่กำลังซดน้ำซุปด้วยแววตาเอ็นดู ขอบคุณมากเลยนะคะพี่เดือน หมอกิ่งวางชามลง คนอะไร แค่ทำบะหมี่ยังอร่อยเลย ยินดีค่ะ ว่าแต่ดึกแล้ว หมอกิ่งต้องกลับบ้านแล้วนะคะ อากาศก็เย็นลงมากแล้ว ค่ะ งั้นขอตัวก่อนนะคะ เมื่อครูเดือนไล่ให้คุณหมอกลับบ้าน แล้วเขาไล่ขนาดนี้จะมีหน้าอยู่ต่อได้ยังไงกันล่ะ ว่าแล้วหมอกิ่งก็เก็บของของตน ลาเจ้าของเรือน พรุ่งนี้มาหาใหม่ก็ได้ ไปแล้วนะคุณนับดาว กิ่งฉัตรลาคนรักของครูเดือน หน้าตาก็ไม่ได้สวย แถมนิสัยก็ไม่ดี ไม่เหมาะสมกับครูเดือนเลยสักนิด กิ่งฉัตรแซงยิ้มให้อีกฝ่าย ก่อนจะหมุนตัวแล้วเดินกลับบ้านไป เป็นเศร้า เขามีแฟนแล้ว ยายหมอนั่นมันชอบพี่เดือน นับดาวเองก็วางถ้วยลง มองตามหลังหมอไฮโซ ก็ว่าอยู่หน้าคุ้นๆ ที่แท้ก็เคยเจอกิ่งฉัตรในงานการกุศล ครอบครัวนี้ลงเล่นการเมือง ก็จะมีแค่บิดาของกิ่งฉัตรนี่แหละ ที่มาเป็นทหาร หืม ชอบแล้วไงคะ พี่รักคุณนับคนเดียว เสน่ห์แรงเหลือเกินนะคะ โธ่คุณนับ ก็พี่มันสวยนี่คะ ใครๆก็ชอบคนสวยไม่ใช่หรอ แต่นับไม่ชอบคนสวย ว่า งั้นคนสวยอย่างพี่ก็ต้องอกหักจากคุณนับแล้วมั้ง ว่าแล้วปลายเดือนก็ลุกขึ้นเอาถ้วยชามไปล้างที่อย่างใต้ถุนของบ้าน อกหักอะไรคะ พี่เดือนมีผัวแล้ว นับไง ผัวพี่เดือน อ้าว ก็ไหนว่าไม่ชอบคนสวยไง สำหรับพี่เดือนไม่ใช่แค่ชอบค่ะ แต่ใจมันรักไปแล้ว นับดาวเดินเข้าไปในห้อง เอาแปรงสีฟันกับยาสีฟันมา จากนั้นก็ลงไปข้างล่างเพื่อช่วยปลายเดือนล้างจาน ก่อนจะจูงมือพาคนตัวเล็กไปแปรงฟัน ทำไมต้องแปรงด้วยล่ะคะ ปกติปลายเดือนก็แปรงฟันอยู่แล้ว แต่ถามเข้าไปอย่างนั้นเอง ทว่านับดาวก็ให้คำตอบที่แจ้งชัดว่า ก็พี่เดือนกินงู พี่กินงู แล้วจะให้นับจูบลงได้ยังไง งั้นก็ไม่ต้องจูบสิคะ ปลายเดือนหยิบแปรงสีฟันมาแล้วเตรียมจะขึ้นบ้าน ทว่านับดาวกลับห้ามไว้ ไม่ได้ ไม่จูบได้ยังไง มาอยู่ชนบทแบบบ้านป่าทั้งที ถ้างั้นก็จูบแบบพี่ไม่แปรงฟัน ไม่เอาอ่ะ นับคอแข็ง นะคนสวย แปรงฟันหน่อยนะคะ ทุกวันก็แปรง แล้วทำไมวันนี้ดื้อจังเลย <laughs> แปรงก็ได้ค่ะ เห็นว่าคุณนับขอร้องหรอกนะคะ นับดาวดึงมือผู้หญิงขี้แกล้งเข้าห้องน้ำก่อนจะรีบพากันแปรงฟันพอบ้วนปากก็หยิบเอาผ้าขนหนูมาเช็ดให้เพราะว่าไม่มีไฟฟ้าใช้ทุกอย่างก็เลยดูเป็นรางเลือน นับดาวจึงไม่รู้ว่าบัดนี้มีตุ๊กแกตัวใหญ่ เกาะอยู่ที่ผ้าเช็ดหน้าของตน นับดาวจับผ้าเช็ดหน้ามาแล้วก็เช็ดเข้าไปเต็มเปา มารู้อีกทีก็ตอนที่ ตุ๊กแกเกาะหน้าแล้ว เจ้าสัตว์ร้องทักทายมนุษย์ด้วยซุ้มเสียงอันทรงพลัง อีสัตว์ นับดาวรีบตะโกนออกมาพร้อมกับดึงผ้าออกจากหน้าตัวเอง ตายแล้วคุณนับ เช้านี้อากาศยังคงหนาวเหมือนทุกวันนับดาวยังคงขดอุตุอยู่ในผ้าห่มไม่ได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับปลายเดือนแต่อย่างใดใบหน้างดงามมีรอยเล็บของตุ๊กแกเล็กน้อยถ้าเกิดว่าเป็นแผลเป็นขึ้นมานับดาวจะเอาไว้โม้กับลูกว่า ไปสู้กับจระเข้ ในวงเล็บจระเข้บก แม่อย่างนับดาวจะต้องโชว์เทพให้กับลูกๆดูเป็นตัวอย่าง ด้านปลายเดือนเธอตื่นแต่เช้าไปออกกำลังกายโดยการนำเต้นแอโรบิกตั้งแต่ตีสี่แม่ครูคนสวยของค่ายปลายฟ้าทำทุกหน้าที่ตั้งแต่ภารโรงจนไปถึงประธานค่ายอาสา เรียกได้ว่าปลายเดือนตั้งใจเอาไว้ว่าจะถวายชีวิตให้กับค่ายแห่งนี้ เอา ฝั่งซ้ายเต้นแรงกว่านั้นค่ะต่อไป ไปขวานะนับสาม สอง หนึ่งโย่ แม่ครูคนสวยแต่ไม่โสดนำเต้นแบบเอาเป็นเอาตายไปอยู่กรุงเทพก็ได้แค่เซิ้งหมอลำตอนทำงานบ้านรอคุณสามีกลับมาตอนกลางคืนก็ออกกำลังกายบนเตียงบ้างหอบเหนื่อยขาอ่อนจนคนออกด้วยต้องรีบหาน้ำหวานมาให้กิน เยี่ยมค่ะต่อไปค่ะทางซ้ายนะคะนับสามค่ะสองและหนึ่งแม่นแล้วไปโลด เสียงเพลงจากลำโพงที่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ดังสนั่นหวั่นไหวชาวบ้านเรียกได้ว่าออกมากันแทบจะทุกคนเพราะรู้ดีว่าต่อไปนี้แม่ครูจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วดังนั้นนี่จึงเหมือนกิจกรรมอำลาจึงอยากจะทำร่วมกัน อาจไม่ใช่ครั้งสุดท้ายหรอกแต่ก็ไม่รู้ได้เลยว่าแม่ครูเดือนจะกลับมาอีกตอนไหน ลีลาท่าเต้นเหมือนหมอลำสาวทำให้นับดาวที่เดินตามเสียงลำโพงมาต้องกลั้นขำไม่ยอมหยุดแม่ขุนทูลหัวมีอะไรบ้างที่ในโลกใบนี้ปลายเดือนทำไม่เป็น พอมองดีๆก็จะเห็นว่า หมอกิ่งนั้นเต้นอยู่หน้าสุด นับดาวเห็นแล้วของขึ้นเดินดุ่มๆผ่ากลางสนามเข้าไปแล้วไปยืนเคียงข้างกับคุณหมอ อ้าว นึกว่าจะตื่นตอนตะวันโด่งนะคะ หมอกิ่งทักทาย ที่ดันมายืนอยู่ข้างหน้าก็จะเพราะอะไรล่ะ ก็เพราะอยากเห็นหน้าครูเดือนใกล้ๆ เพราะใบหน้าสวยงามหวานละมุนผุดผ่องเหมือนหยวกกล้วย เวลาเหงื่อไหลลงมานะ โคตรจะเซ็กซี่ บอกเลยว่าเลอค่าแบบหาอะไรเทียบไม่ได้ แต่ว่าแล้วหมอกิ่งก็ปวดใจอีก เขามีแฟนแล้ว หือ ก็แบบ เมื่อคืนหนักไปหน่อยนะคะ ก็เลยตื่นสาย เห็นแผลตรงหน้านี่ไหมคะ นับดาวหรือจะยอมให้ใครมาว่า เธอชี้ไปที่ที่ตุ๊กแกเอาตีนจิกหน้า จิกอย่างเดียวไม่พอ มันเสือกทำรอยเอาไว้ด้วย เจ็บจนต้องอุทานว่า ไอ้สัตว์ คะ หมอกิ่งตั้งใจฟังสุดๆ แบบหยุดเต้นแล้วหันมามองหน้าของนับดาว ก็ฉันบอกพี่เดือนแล้วว่าให้จิกเล็บลงที่หลังหรืออย่างอื่น แต่อย่าระบายลงที่หน้า พอบอกพี่เดือนก็ไม่ยอมฟังเลยอะค่ะ เอาแต่ร้องแล้วก็ระบายความ จุดจุดจุดลงที่หน้าฉันอย่างเดียวเลย ว่าแล้วนับดาวก็ยักคิ้วอย่างเป็นต่อ เพราะหมอกิ่งเหมือนจะมีลมออกจากหู เป็นยังไงล่ะ อยากเป็นศัตรูหัวใจกับนับดาวดีนัก บอกเอาไว้ตรงนี้เลยนะ เสียทองเท่าหัว ไม่ยอมเสียเมียให้ใครเว้ย ฟากหมอกิ่งได้แต่เบะปากด้วยความอิจฉา คอยดูเถอะ กลับไปกรุงเทพเมื่อไหร่ จะหาสาวมาจิกหน้า จิกหัว จิกหลังบ้าง หรือถ้าจิกต่ำกว่าเข็มขัดก็ได้ แต่อย่าแรง เดี๋ยวหมอสาวสูญพันธุ์กันพอดี นับดาวเห็นว่าตัวเองเป็นฝ่ายชนะ แล้วก็ยืดแข้งยืดขาของตนบ้าง ก่อนจะเริ่มเต้นแอโรบิกกับเพื่อนๆ คราวนี้หมอกิ่งเองก็ต้องหยุดดูสเต็ปของลูกสาวท่านนายพลด้วยความสงสัย อะไรของนับดาวกัน ดูท่าทางเหมือนคนมั่นใจมาก แต่เพื่อนไปทางขวา นับดาวไปทางซ้าย เพื่อนเปลี่ยนท่า นับดาวยังอยู่ท่าที่สอง เหมือนเด็กอนุบาลกำลังเต้นจังหวะเพลงช้างยังไงอย่างนั้น เอ๋ คุณนับดาวกวนตีน หรือเป็นคนที่ไม่มีจังหวะในหัวใจกันนะ